ผู้หญิงคนนี้วางยาพิษคน ที่เป็นบรรดาเมียรองของเขา คนสมัยก่อนค่านิยมเนาะวางยาฆ่าคนไปทั้งหมดเจ็ดคน ตั้งแต่สมัยตอนเด็กๆ ในการเกิดขึ้นของผมเนี่ยมันจะแปลกประหลาดสักนิดนึงมันเห็นชัดขึ้นตรงที่ว่าการปฏิสัมพันธ์กับ สิ่งที่ไม่ใช่คนแล้วณจุดนั้น เรานึกว่ามันเป็นคน มันเป็นสิ่งมีชีวิตแต่จริงๆแล้วเราเล่นกับสิ่งที่ไม่มีชีวิต พออายุมากขึ้นนะครับและได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของพุทธศาสนาก็ดี เกี่ยวกับเรื่องของการเจริญสติมันทำให้เราเนี่ยรู้ได้ว่าควรจะเปิดและปิดมันยังไง หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยจึงรู้ว่าอันไหนคือ โลกของวิญญาณอันไหนคือโลกของความเป็นจริง เจ้ากรรมนายเวรที่แท้จริงมันมีทั้งตัวตนและไม่มีตัวตน มีตัวตนหมายถึงเนี่ยสิ่งที่เราได้เห็นอยู่เงี้ย คนติดหนี้กันคนติดหนี้ทางความรู้สึกกันคนติดหนี้ทางบุญคุณกันคนมาจองล้างจองผลาญอาฆาตพยาบาทจองเวรตามไล่ยิงตามไล่ฆ่าหมายไว้จะเอาชีวิต นี่คือเจ้ากรรมนายเวรที่มีตัวตนเจ้ากรรมนายเวรที่ไม่มีตัวตนมีสองรูปอย่างสองรูปแบบ คือทางความรู้สึกนึกคิดในสิ่งที่เราทำไว้เอง แล้วมันต้องมาเสวยผลที่เราทำไว้เองข้อที่สองคือเป็นตัวเป็นตนมาแต่เปลี่ยนสภาพร่างกายที่เขาเรียกว่าผีปีศาจวิญญาณร้าย เกิดจากอะไรครับเกิดจากแรงอาฆาตพยาบาทการจองเวรการยึดติดยึดถือยึดมั่นพวกนี้เหตุของมันเกิดจากอะไรเกิดจากความหลงนะครับเกิดจากความโกรธเกิดจากความโลภมันถึงตามจองเวรมา กรรมเก่ามีอยู่สองอย่างกรรมดีกับกรรมเลว เราทำกรรมเนี่ยเราต้องรอผลของมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกรรมเก่าไม่ว่าจะดีหรือเลวเนี่ยมันเป็นระยะทางของมันในการบ่มเพาะบางคนถึงบอกว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป มันอยู่ในระยะเวลาการสร้างกรรมจึงมีคำกล่าวว่าวิบากกรรม ขอยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องของกรรมเก่าตามราวี บางคนทำความดีมาทั้งชีวิตก็เลยมีคำถามว่าอาจารย์ดิฉันก็ทำความดีมาทั้งชีวิตนะสร้างโบสถ์สร้างวิหาร ผู้หญิงคนนี้ทำความดีมาโดยตลอด มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ชีวิตของเขาเนี่ยเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการคุกคามจากเจ้ากรรมนายเวรที่ไม่มีตัวตนพูดง่ายว่าเป็นวิญญาณนั่นแหละ ผู้หญิงคนนี้เนี่ย เจอกับผม ทำความดีมาทั้งชีวิต แล้วเป็นมะเร็ง คนคนนี้ติดตามเขามาตลอดแหละคอยดูแลเขาตลอดเมื่อเขาป่วยคนคนนี้จะปรากฏตัวให้เห็นทันที ในนิมิต บางทีก็มาเห็นเป็นตัวตอนที่เขาได้นอนซมนอนป่วยอยู่ถามหน่อยค่ะอาจารย์คนนี้คือใคร ผมนั่งดูอยู่ว่า จริงๆแล้วคนนี้ก็มีตัวตน และยังดูแลเขาอยู่แต่คุณรู้ไหมว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นคนทำให้ผู้ชายคนนี้เสียชีวิต ผู้หญิงคนนี้วางยาพิษคน ที่เป็นบรรดาเมียรองของเขาคนสมัยก่อนค่านิยมเนาะวางยาฆ่าคนไปทั้งหมดเจ็ดคน ผลกรรมที่เขาได้ทำตรงนี้ เขาจะต้องทำเคมีบำบัดจนผมเขาร่วง ผ่าตัดแล้วผ่าตัดอีก โรคเก่ายังไม่หายโรคใหม่เข้ามาแทรกกินยาที่เป็นเคมีสารพัดอย่างแต่ไม่ตาย นี่คือการวางยาข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองทำไมสามีคนนี้เป็นผู้นำไม่ได้ เพราะว่าความรักความผูกพันมันเกื้อกูลเกื้อหนุนกันมา บาปจะต้องชดใช้ในสิ่งที่กระทำนั่นก็คือเรียกว่าอกุศลกรรมนั่นเอง เรื่องของเวรกรรมนะครับการกระทำใดๆเนี่ยมันอยู่ที่เจตนา กรรมจะสำเร็จได้จะต้องมีความมุ่งหมายในเจตนาหากกรรมใดไม่เจตนากรรมนั้นส่งผลไหมส่งผลครับแต่ส่งผลมาในรูปแบบที่ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นแล้วทำความดีย่อมได้ดีปลูกถั่วย่อมได้ถั่วปลูกงาก็ย่อมได้งา การสนองของกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอย่าประมาทในการใช้ชีวิตครับ